The wrong way.
I can see.
Wrong way.
แหวโอ้ look at that. ต้นขิงค่ะ แม่บ้านเอาหัวขิงลงขึ้นสวยงาม เลยทีเดียว
I can see you.
ทางดอกไม้นอกบ้านเสียงดัง เสียงดังเขาทำงานกันค่ะ โอ้ look at that honey. ดอกไม้ก็เริ่มมีดอกแล้วค่ะ สีม่วงกับสีขาวเนาะค่ะเนาะ น้องณลินวิ่งเข้าบ้านแล้ว เสียงดัง เขาทำงานกันค่ะ นี่แหละค่ะหน้าสปริง
Just a little bit. Don't start spinning it too much.
Is it for only outside?
ดูอีสเตอร์เอ็ก น่ารักเลยทีเดียว นี่ก็จะเป็นพวกขนมค่ะ อีสเตอร์ นี่คือของที่ไปช้อปปิ้งมานะคะ ก็ในวันอาทิตย์นี้ก็จะเป็นวันอีสเตอร์แล้วเนาะค่ะ ทางอเมริกาก็จะพาเล่นเกมให้เด็กหาไข่เนาะค่ะเนาะ แม่บ้านก็ได้ไปหาซื้อเตรียมมาแล้วของที่ได้มานี่เนาะค่ะ ก็ได้ Golden Egg เนาะค่ะเนาะ ไข่สีทอง แล้วก็ไข่น้อยไข่ใหญ่ก็ว่ากันไป Thank you Alexa. ขนมค่ะ เป็นมัชเมลโล่จิกนะคะเนาะ นี่แหละค่ะ ก็เอาใส่เนี่ยไว้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจัดเตรียมไว้เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นพวก color egg เนาะค่ะ สีเอามาระบายไข่เนี่ยค่ะ เตรียม แล้วก็ช็อกโกแลตเนาะค่ะเนาะ ช็อกโกแลต bunny อีสเตอร์เนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ เป็นไข่หมักย่างไงให้กับณลินเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ แล้วก็ bunny อีสเตอร์หนึ่งตัวเนาะค่ะเนาะ เอาไว้ใส่ตะกร้า จัดตะกร้าตั้งไว้เวลาเพิ่นตื่นมาก็เซอร์ไพรส์ประมาณเนี้ยเนาะ ในถุงเนี่ยก็จะมีพวกที่จัดแต่งตะกร้าเนาะค่ะเนาะ จัดแต่งตะกร้าประมาณเนี้ยนะคะ ก่อนจะถึงวันอาทิตย์นี่แหละค่ะ แล้วก็เป็นเนี่ยค่ะ เป็นพวกไข่น้อยไข่ใหญ่ประมาณเนี้ย ข้างในไข่นี่ก็จะมีพวกขนมเจลลี่บีนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ เป็นขนมลูกอมอิหยังก็ว่ากันไป M&M แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ขนมตัวนี้เนาะ เด็กน้อยก็เข้าใจว่าอีสเตอร์มีจริง อันนี้ก็เนี่ยค่ะ ไข่น้อยไข่ใหญ่เช่นเคยแล้วนะคะ เอา ถ้าอากาศดีเราก็เอาไข่นี่ค่ะ ไปวางไว้ตามจุดต่างๆ ถ้าฝนบ่ตกเอาไปวางไว้ตามสนามหญ้ารอบริมรั้วบ้านของเราค่ะ ถ้าฝนตกก็ไข่ย้ายในบ้านเรา นี่ก็เป็นพวกช็อกโกแลตก็มีpeanut butter ข้างในประมาณเนี้ยเนาะ ของที่ช็อปมาวันนี้เนาะค่ะเนาะ เตรียมค่ะ อันนี้ <laughs> พ่อณลินก็จัดสรรหาให้น้องได้ระบายสีทาสีก็ว่ากันไปนะคะเนาะค่ะเนาะ ประมาณเนี้ย เป็นอีสเตอร์ เป็น bunny ใหม่เนาะค่ะ เอามาไว้ให้น้องณลินทาสีก็ว่ากันไป พ่อณลินซื้อมาไว้แต่ละ <laughs> ล้างรถกินรถประมาณนี้ค่ะ ตรงเนี้ยเนี่ยค่ะ ก็ได้ไข่มาสามกล่องนะคะ ช็อกโกแลตไข่ peanut ข้างใน อันนี้ก็เป็นถุงขนมช็อกโกแลตนะคะเนาะนะคะ สำหรับเรามีไข่ ประมาณเนี่ยค่ะพลาสติกไข่ที่เรามีอยู่แล้วก็เอาเนี่ยใส่ในถุงประมาณเนี่ยไปยายให้เด็กน้อยดูนะคะ โอ้ยเนาะนี่ก็เป็นเนี่ยค่ะ ไข่คาราเมลนะคะ นะคะ ไข่คาราเมลก็มีอีกไข่หน่อยไข่ใหญ่ก็ว่ากันไปเนาะ เรียบร้อยค่ะโอ้ยยังมีอีกยังมีไข่ยังมีไข่อยู่ค่ะยังมีไข่อยู่โอ้ยเนี่ยค่ะไข่ยังมีอยู่ เนี่ยค่ะ หมดแล้ว นี่ล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะที่เตรียมจัดให้น้องณลินนะคะเนาะ จัดเตรียมให้ณลินเต็มที่เลย เต็มที่ความสุขของอีพ่อกับความสุขของอีแม่เห็นลูกมีความสุขได้วิ่งหาเก็บไข่เนาะค่ะเนาะ ก็เนี่ยแหละค่ะชีวิตนะคะเนาะเอาอะไรมากมายเห็นลูกมีความสุขเขาก็มีความสุขนะคะเนาะ รอดู วันที่วิ่งหาไข่เนาะค่ะวันนี้แค่ซื้อมาเตรียมไว้ค่ะเตรียมไว้วันอาทิตย์นี้ค่ะ หลังจากเปิดถุง ช็อปให้ดูแล้วก็มาค่ะได้เวลาเข้าครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเช่นเก่าเช่นเคยค่ะวันนี้จะพาเข้าครัวนอกบ้านเนาะค่ะเนาะเข้าครัวนอกบ้านนั่นก็คือย่างสเต็กค่ะย่างเนื้อสเต็กนะคะ ย่างเนื้อสเต็กนอกบ้านกันค่ะ เนี่ยค่ะเตาย่างเดี๋ยวมาดูเนื้อสเต็กกันเลยเนาะค่ะเนาะวันนี้อากาศดีดีหนาวน้อยๆหนาวไม่มากเลยถือโอกาส ย่างสเต็กเนื้อนอกบ้านนะคะเข้าครัวนอกบ้านย่างสเต็กค่ะ ย่างสเต็กให้กับพ่อณลินเนี่ยค่ะ นี่เลยค่ะ แบบสวยงามเลยทีเดียวเห็นไหม สุกพอดี ปิดเตาเลยค่ะ ได้เนื้อสเต็กแล้วขอตัวไปนั่งกินอาหารเย็นก่อนนะคะเพื่อนๆเข้าบ้านเข้าบ้านเนื้อสเต็กได้แล้วบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ